เคยไปดูกระลงกระลอกแมงมุมอะไรที่บ้านเขาไหมจ๊ะ
เออไม่เคยเลยครับครับ
เอ้ ย
อ่าเคยเคยเคย
อ่า
เออ
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง
อ่ะ พูดให้ได้เฮ
เออ
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง
ถามว่าเคยไปไหมก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับครับครับ
แล้วเขาได้พาไปดูกระลงกระลอกที่มันเข้าไหเข้าตะกันอะไรของเขาไหม
แล้วก็ดูพร้อมกันใน story นั่นแหละ
อ๋อดูพร้อมกันใน
อืม
story โอเคหมายถึงดูพร้อมกันใน
ครับครับครับ
story ของทุกคนนะไม่ใช่ว่าดูพร้อมกันตอนถ่าย story นะคะ
อ่า
ทุกคน ต้องแปลคำนี้ให้ถูกต้องด้วยเนาะใช่ไหม
ไม่จริงๆแล้วผมเนี่ยแหละแอบเอากระรอกไปปล่อย
เฮ้ย
อุ้ย
จริงๆแล้วอ่ะน้องก็คือกระรอกสายลับ
ถูกต้อง
ที่ไปอยู่ในบ้านคุณรู้ยังเนี่ยเรื่องใหญ่แล้วนะ
เรื่องใหญ่แล้ว
ในบ้านมีกระรอกสายลับอยู่นะคะ
ไอ ครับผม
ต้องลองไปพลิกท้องดู
อุ้ย
มันจะมีแบบ
อุ้ย
มีอะไร
ชิปเชิปต่าง
อุ้ยมีชิปอยู่ด้วย
อื
เห็นไหมล่ะ
แล้วชิปกันไหมเนี่ยครับชิป
ชิปไหม
อ๋อชิปเชฟเลย
ชิป มีชิปเซิร์ฟเลยล่ะ
ชิปเชฟกันเลย นะฮะ